เช้าวันอังคารที่ 30 สิงหาคมครับ ปูแสมสดแพโกเคียมอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เริ่มขั้นตอนการคัดคุณภาพ ส่งให้ลูกค้าครับ รอบเช้าครับ โอ้ ครับ นี่ก็คือความสดครับ ความสดความมีคุณภาพของปูแสมครับ
เปิดหลังให้เลยได้เลย เปิดหลังเลย
ปูแสมคุณภาพดีนะครับ รับซื้อจากชาวบ้านในชุมชนก้าวเจริญอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ จัดส่งให้กับลูกค้าได้ ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ ส่งให้ในราคาท้องถิ่นครับ เต็มกล่อง 30 กล่องราคารวมส่งนะครับ ท่านใดต้องการซื้อไปกินซื้อไปใช้ซื้อไปขายนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาสั่งซื้อโดยตรงจากที่แพได้ครับสำหรับลูกค้าใหม่อาจจะรอคิว หน่อยนะครับ มั่นใจได้ในคุณภาพและการให้บริการนะครับ เชื่อมั่นและไว้วางใจได้ครับ โอนเงินและได้รับสินค้าแน่นอน 100% ครับ เราไม่มีเจตนาอย่างอื่นแอบแฝงนอกจากการส่งจำหน่ายปูแสมให้กับลูกค้านะครับ ครับ มั่นใจได้ครับ ดูให้มั่นใจนะลูกค้าใหม่ครับ สำหรับลูกค้าเก่าเนี่ยเขาใช้บริการกันมา ยาวนานครับ ปูแสมสดแพโกเคียมอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เบอร์ติดต่อครับ 0835146599 ครับ